สวัสดีค่ะพชเชน่ค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกมสกูรามิเตอร์ค่ะวันนี้เรามาทำตำรวจนั่นเองไปเริ่มกันเลย วันนี้ผมตำรวจดูซิสรี ที่สุด นี่เห็นไหมผมตำรวจ แต่ผมตำรวจดูแปลกๆนะคะ เพราะว่าตำรวจ ไม่ ตำรวจมีแต่คนชอบว่าตำรวจว่าผมม้วนม้วนนี่ไม่สวยผมแบบนี้สวย เลยตัดมาค่ะ อ่ะ แบบนี้สวย มาก พอ จาน คราปิตาริส อืมสวยมากพอแล้ว ตั้งก่อน เออมีโจรบุตรล่อนะคะ มีโจรบุกโลดเหรอ อ่ะมีโจรบุกโลด เฮ้ยอย่าเพิ่งนะคน เมื่อกี้เสียงที่เราชื่อว่าดูนาเชียเนล อ่ะนั้นทำต่อเลยนะ <laughs> คนรู้ไหม ว่า ใครที่ไม่ได้เป็นตำรวจคนนั้นโดนจับเพราะสาเหตุคือ ไปขโมยรถตำรวจมา สมมติว่าอันนี้คือโจรนะ จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเราเป็นตำรวจ ต่อยคืนไปเลยครับ ไม่ยศอะ โอเค วันนี้ฉันจะไปขโมยรถตำรวจ อ้าวจริงเหรอนำไปกัน นี่น้องเดินตามมานะ เดี๋ยวโดนรถชน โอเคพี่ ที่พี่ให้หนูตามมาเนี่ย เพราะ น้องก็ต้องโดนจับด้วยนะ ทำไมอ่ะเราไม่รี เลือดพี่ไม่น้อยและพี่เลือดพี่ไม่ลด ด้วย จะไปขโมยรถเขาเพื่อ นะ ตำรวจมาแล้ว ย่า เยี่ยเอา ชุบเฮ้ย ดีได้ ไม่ล่ะ อืม แกอยู่นี่ นะคะ นี่ น้องห้ามไปไหน นะคะน้อง น้องอยู่กับพี่ก่อนถ้าน้องกลัวน้องก็ต้อง มากับพี่ อ่ะน้องอยู่ตรงนี้ปลอดภัยได้ ไม่นะ ไม่นะน้องน้องจะไปไหน ตามน้องไปดีกว่า น้อง น้องจะพี่รู้นะว่าน้องจะไปโรงเรียน เดี๋ยวไปเล่าหุ่นหยานให้คนฟังเนาะ เฮ้ย ฉันเป็นตำรวจที่ใจดี เออ เจ็บ เออ โอ้ยเจ็บน้อย เออยายตาม อืม ค่ะ ขาว น้องคะ ตามพี่มานะคะ เอาตำรวจมาที่โรงเรียนน้องเขาจะ ฮะ ปกติมันไม่ได้ไปอยู่ซอย ฮะนี่น้องจะช่วยแล้ว เฮ้ยตำรวจจะพาหนูไปไหน ก็หนู อีทานอน เอ้า จริงเหรอ นี่ถ้าน้องจะมาหลบหลบตรงนี้ ขอหลบหน่อยนะคะ ตำรวจมาได้ไงเนี่ย จ้ะ ตำรวจมาช่วยคนนี้ ไหนวันนี้ทำภารกิจเสร็จแล้ว เอ้าลุงคนนั้นนี่นะ หนูต้องวิ่งทันลุงคนนั้น หนูวิ่งทันแล้วนะคะลาลาลา ผมขอจั๊ว ลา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  ลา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 อยู่นั่นแหละ กลับไปหาพ่อดีกว่า อีตื่นพ่อ คุณแม่ พ่ออยู่ไหน นี่พ่อ ไม่ใช่สิอันนี้ไม่ใช่พ่อเรา มาผิดร้านอันนี้ไม่ใช่ร้านพ่อเรา อืม แกหลอกฉัน อืมอืม หน้าคุ้นคุ้น ไทยแลนด์เลย อืม ตอนนี้พ่อเราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยพ่อเรา พ่อยังไม่เปิดร้านเหรอเนี่ย เราสามารถมีอาวุธ เข้าไปได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ก็ได้นะ แต่ นั่น นั่นก่อนแล้วก็ ไม่ใช่ นี่แน่ จะตามไปให้ทัน ถ้าพ่อยังไม่เปิดร้านฉันก็จะตามไปให้ทัน <laughs> ทีนี้ เอาอย่างไงอ่ะ พ่อหนูช่วยคนได้สำเร็จด้วย อุ้ยดีจังนะลูกป้าก็คิดถึงเด้อเอาคนนะ พ่อซื้อหมูมาเหรอ หมูพูดได้ลูก เฮ้ยจังหวัดนี้ ตำรวจอ่าฉันไม่ใช่ตำรวจจ้า ทำไมแต่งตัวเป็นตำรวจฉันเป็นลูกพ่อคนนี้ค่ะอ่า งั้นเงี้ยไป เปิดร้านแล้วเหรอเนี่ย เย่เปิดร้านแล้วตอนนั้นยังเข้าไม่ได้ก็ต้องมาเข้า เฮ้ยเสียดายจริงๆนะ อืม ตำรวจเฮ้ยตอนนี้ตำรวจจะลั่นเกิดอุบัติเหตุ ไม่นะเราต้องไปช่วยตำรวจ สมมติว่าเรามีมอเตอร์ไซค์ไปช่วยตำรวจนะ จะออก ปกติตำรวจจะเป็นยังไง แกกล้าไง ไม่นะ ท้าทายกับ ตำรวจ ช่วยไม่ได้หรอก นี่แน่นี่แน่ คิดว่าเธอจะหนีรอดนะ เธอหนีไม่รอดหรอกอืมอืม นี่แน่อืมตีเด็กคนนี้ ถ้าเธอยังจะทำพฤติกรรมแบบนี้อีกฉันก็ อืม เตือ เดี๋ยวตะเตอ เดี๋ยวตะเตอตะตะตะเตอ เอสไน ตะตะเตอ เอสไนเตอ ตำรวจช่วยหนูด้วย ไม่นะต้องทาค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ตั้งสติได้อยู่ โอ้ ยดีนะที่กลับมาหายใจได้เหมือนเดิม อืม ได้สติมาแหละ นั่นรีบไปเลยค่ะ ตำรวจจะช่วยทุกคน โอ้ยจะสิบสองนาทีแล้วขอทำนี้ก่อนนะคะนะแป๊บ ถ้า คำมาไหล เดินได้ ไม่นะรถมา ไม่ต้องเป็นอะไรค่ะฉันรู้ฝันนี้ ไม่ทำอะไรแล้วฉันช่วยคนค่ะ ต้องช่วยกันนะคะ ใครขยับไปเก้ตึ๊ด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  ใครขยับไปเก้ ตึ๊ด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  ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงคุณก็มาอบหมูอยู่ที่โรงเรียนนะคะ นะคะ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  กะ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  คุณมันหายไปคนนั้นนี่นะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ที่ฉันเป็นตำรวจ อ่า แล้วจะชอบคลิปอ่านะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ลืมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้พาคิมช่อง Namcha Ai ch นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะเราเจอกันคลิปหน้าบายบายสตาร์.